น้อมอธิษฐานจิตด้วยพักดีขอพระบารมีเกลิกล่าจตุรพิทธพร,พรสีสิริสวัสด์ดนทะอยู่คู่ฟ้าปกเกล้าวปวงสยามด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มบริษัทไทยแบเียร์จำกัดมหาชน สายพระเนตรส่องกว้างสว่างลาพิรุญญาตพระเมตตาประชาผองพระจักรินผู้มีนแผ่นดินทองพระศกสองเทิดราชันมิ่งขวัญไทยน้อมกระมนเฉลิมพระชนมพันษาปวงเทวาอภิบาลเกลการสมัยจตุรพิษทพรดนมงคลชยัย ผูวนัยยิ่งบุญญาทรงพระเจริญด้วยกล่าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและบริษัทในกลุ่มกฟผเกียรติเกิดกึกก้องก่องประกาศองค์ขวัญชาติ เฉลิมชนมงคลสมัยเด็กบดินประดับดาวพาวประภัยเทิดขวัญไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการปอปอชผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสมเด็จพระทศมาาชนาติกร ทรงอาทรดับทุกภัยไทยสุขสีเฉลิมพระชนมพันษาชนาปรีน้อมพักดีถวายพระพรบวรชัยด้วยกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสิระน้อมบังคมแนบแทบพระบาท องขวัญชาติเฉลิมชนมุงคลสมัยสยามรัฐพัดเพลิดแพล้วแวววิไลราชทั่วไทยเทิดพระองค์ส่งพระเจริญเรียกล่าวด้วยกระหมอมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทธรรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา28กรกฎาคม2566ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยกล่าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานกลุ่มมิตรผลขอก้มกราบบังคมพระทรงศี พระภูมีเป็นจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่เป็นศูนย์รวมหล่อหลอมรวมใจไทยถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยกล่าด้วยกระหมอ่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสินฉเฉลิมชน ปิ่นจัก,กรีสีสยามเอกองรามวชิระกล้าวเจ้าเกษาทรงเพียบพร้อมด้วยธรรมะพระจริยาเทิดราชาสุขเกษมเปี่ยมเปรมปรีด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้านครหลวง